สวัสดีทุกคนที่เข้าชมคลิป คลิปแขกบอนไซครับ ช่วงนี้เป็นช่วงกลางเดือนตุลานะครับ ผมก็เป็นต้นหนาวครับ ผมปลายฝนต้นหนาว นะครับ สิ่งที่ คนปลูกต้นไม้เลี้ยงบอนไซขาดไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ก็คือ อ่าเช็ค สภาพดินในกระถางนะครับ นะฮะเพราะว่า ดิน ดินแห้งทุกวันแน่นอนนะครับ ในกระถางต้นไม้ของท่านนะครับ ส่วน ไม้ต้นนี้ยกมาเป็นตัวอย่างนะครับ มันผ่านหน้าฝนมานะครับ จะหมดฝนอยู่แล้วนะครับ ถ้าฝนไม่ตกวันเดียวนะครับ ดิน อ่าดินในกระถาง แห้งแน่นอนครับผมนะ อันนี้เป็นมอสเขียวๆนะครับนะ มอสเขียวๆนะครับ แต่เริ่มเริ่มแห้งนะครับ เริ่มหมาดๆนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนจะชุ่ม ฝนไม่ตกวันสองวันยังชุ่มนะครับ แต่ช่วงช่วงพฤษภาไอตุลานะครับ ผม มันไม่ใช่ว่าฝนหยุดอย่างเดียวนะครับ มันมีลม มีแสงแดดนะครับ ผมมีลมพัดผ่านทั้งวันนะครับ ทำให้ น้ำระเหยจากกระถางนะครับ ทีนี้ สิ่งที่คนปลูกต้นไม้ พลาดไม่ได้นะครับ ผมก็คือรดน้ำต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นสวนหอมครับผมนะต้นนี้ เคยออกสื่อนะครับผม <laughs> ยอดใหม่นะครับ ยอดใหม่แดงนะครับ ยอดใหม่สีส้มสีแดงสวยงามนะครับนะ นะครับ อาจจะกล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับ แต่ว่า มองผ่านสายตานี้ ยอดใหม่ขึ้นมา สวยแน่นอนนะครับ ผมเพราะว่า ผมเพิ่ง ผมเพิ่งซอยใบไปประมาณ ประมาณสองอาทิตย์นะครับ ผมต้นนี้ครับ ผมเป็นอ่า เป็นไม้ลีลานะครับ ผมเป็นสวนหอมครับนะครับหรือว่า อ่าบ้านเรา อาจจะเรียกสวนหอมนะครับ แต่บางพื้นที่อาจจะเรียกชื่อแตกต่างกันไปมี อ่ามีหลายชื่อนะครับ ผมแต่ว่า ผมนำเสนอวันนี้เป็นสวนหอมครับผมนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมเช็คสภาพดินแล้วก็ ถ้าถ้าดินมันหายเหมือนต้นนี้นะครับ ผมจากขอบกระถางจะลึกลงไปนะครับ ก็เติมดินนะครับ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ของท่าน นะครับ อย่าพลาดนะครับ ผมสวัสดีครับ